ขาย ไม่ได้แปลว่าลง นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยฝรั่งเขารู้แล้วว่าพี่ไทยเล่นหุ้นยังไง คือเวลาเขาซื้อเนี่ย ซื้อต่ำตลอด คือได้ไม่ได้ไม่รีบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาฝรั่งซื้อต่ำเนี่ย จะไม่มีผลดันราคาหุ้นขึ้นพอเห็นภาพใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันเวลาฝรั่งขายเนี่ย เขาก็ไม่ได้ไปเร่งขายเพราะว่าพื้นฐานทุกอย่างมันดูโอเคเขาจะไม่ได้ไปขายบอกว่าเคาะขายไปเลยแบงก์กรุงเทพ180ก็ขายขายขายเคาะ offer ขายตลอดไม่ใช่ เขาก็เห็น182 183เขาขาย คือเขามีมุมมองว่าเขาต้องขาย วันไหน rebound เขาขาย rebound เขาขายเราก็รับต่อเราก็รับต่อเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกเลยว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ย สัญญาณฝรั่งซื้อขายเนี่ย ไม่จริงต่อไปแล้ว ที่บอกว่าฝรั่งซื้อหุ้นต้องขึ้น ฝรั่งขายหุ้นต้องลงไม่ใช่นะครับ เป็นแต่ว่าทิศทางหลักที่ควรจะดูก็คือว่าถ้าฝรั่งมันซื้อต่อไประยะกลางหน่อย 3-4 เดือนเนี่ย หุ้นมันจะไม่ลง แต่มันจะขึ้นเร็วขึ้นช้านะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยฝรั่งเนี่ยเริ่มกลับมาซื้อตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาก่อนวันพ่อนะครับ จนตอนนี้เนี่ยซื้อมาตัวเลขนี้มันไม่ได้อัปเดตล่าสุดจริงๆแล้วมันขึ้นมาถึงแถวๆนี้ละ ประมาณ 70,000 ละ ตัวเลขล่าสุดนะครับ เรามองว่าเดือนไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นไปต่อเพราะว่าอะไรก็เดี๋ยวจะมีเหตุผลที่มาเรียนนำเสนอกันนะครับ อันนี้เนี่ยมันอาจจะ เข้าใจยากนิดนึงพอดีกราฟมันทำแล้วมันอาจจะดูยากผมจะพยายามอธิบายให้ชัดเจนแล้วกันนะครับ ตัวกราฟนี้เนี่ยเรานำเสนอถึง ปริมาณเงินของธนาคารกลางหลักๆอันนี้เนี่ยคือเฟดทุกท่านคงเคยได้ยินชื่อเฟดใช่ไหมครับธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็อันนี้เนี่ยเส้นฟ้าเนี่ยคือธนาคารกลางยุโรปที่เราเรียกว่า ECB หรือว่า European Central Bank นะครับ เอาเป็นว่า สรุปเลยแล้วกัน ไอ้เส้นนี้ยิ่งขึ้นเนี่ยหมายความว่าธนาคารนี้พิมพ์เงินเพิ่ม นะครับ สีฟ้านี่ก็เหมือนกันท่านเห็นไหมครับว่าตั้งแต่ปี 08 เนี่ยตอนที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ย ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยพิมพ์เงินเพิ่มมาตั้งเท่าไหร่ ตอนแต่เดิมเนี่ยอยู่ประมาณ1ล้านล้านดอลลาร์ใช่ไหมครับ ขึ้นมาเป็น2ล้านล้าน เท่าตัว แล้วหลังจากนั้นเนี่ย แอบพิมพ์ตลอดเลย ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นใช่ไหมฮะหยุดแป๊บนึงก็ขึ้นหยุดแป๊บนึงก็ขึ้นหยุดแป๊บนึงก็ขึ้น ยุโรปก็เหมือนกันนะไม่ยอมแพ้ เห็นไหมเนี่ยเหมือนกันเลยขึ้น ขึ้นคือคล้ายๆกับเขาขึ้นฉันเธอขึ้นฉันขึ้นด้วย นะครับ การที่2ธนาคารกลางหลักของโลกเนี่ยพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นเนี่ยระดับล้านล้านเหรียญล้านล้านยูโรเนี่ย เป็นเหตุผลแทบจะเป็นเหตุผลหลักเหตุผลเดียวเลยที่ทำให้หุ้นขึ้นจาก 800 เนี่ยขึ้นมา 1,300 ทั้งนั้นที่ตัวพื้นฐานทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้นเองนะครับ การสัมมนาครั้งแรกของงานนี้เนี่ยผมจำได้ว่าจะเป็นเดือนมิถุนายน ครั้งแรกที่ผมมาพูดเนี่ยผมเคยบอกกับท่านผู้ร่วมสัมมนาแล้วว่า หุ้นไทยตอนนี้เนี่ยแพงนะ แต่มันจะแพงไปอีกแพงขึ้นมาอีกนะครับคือท่านต้องย้ำอย่างเสมออย่างหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยซื้อขายในระดับนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเงินมันท่วมโลก อยากให้จำคำนี้ไว้นะครับว่าเงินมันท่วมโลกถึงแม้ท่านจะรู้สึกว่าทำไมเงินในกระเป๋าพวกเรามันไม่เห็นจะท่วมเลยนะฮะแต่ว่าเงินมันไปท่วมในระดับโลกที่ว่ามีการเพิ่มปริมาณเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำให้หุ้นมันขึ้นได้นะครับ จุดที่เรามองก็คือว่า3 ล้านตรงนี้ไม่เกินกลางปีหน้านะครับ ทั้งสองประเทศเนี่ยมันจะขึ้นไปอย่างน้อยนะฮะขั้นต่ำเนี่ย3 ล้าน 5นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสีน้ำเงินทางซ้ายมือที่ผมทำให้ดูเนี่ยแกนมันเท่ากันนะครับท่านจะดูแกนฝั่งไหนก็ได้แล้วก็สีฟ้าเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะขึ้นจาก3ล้านเนี่ยไปเป็น3 ล้าน 5ทั้งสองฝั่งทั้งอเมริกาทั้งยุโรปอเมริกาเองเนี่ยตอนนี้ก็เมื่อคืนลงใช่ไหมครับ120 จุด ถ้าเกิดว่าแก้ปัญหาเรื่องปัญหาการคลังนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราเรียกว่า fiscal cliff นะฮะหน้าผาการคลังได้เนี่ยตัวมาตรการหลักๆตรงนี้เนี่ยก็จะยังหนุนให้ตลาดขึ้นได้อยู่นะครับส่วนยุโรปเองเนี่ยก็น่าจะพิมพ์เงินเพิ่มในช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะของการที่บีบให้ฝรั่งเนี่ยเอาเงินเนี่ยมาซื้อหุ้นไทยเพิ่มเติมอันนี้ขอข้ามนะครับมันทำผิดมานิดหนึ่งอันนี้ก็คือปัจจัยภายนอกซึ่งเรามองว่าเม็ดเงินเนี่ยยังเข้ามาในตลาดหุ้นเอเชียอยู่นะครับทีนี้มาดูนิดนึงว่าปัจจัยภายในในปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงผมจะไปเร็วๆแล้วกันนะครับเพราะว่าจากที่ผมจัดสัมมนามาหลายปีเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจไทยเป็นเรื่องที่คนอยากฟังน้อยที่สุดนะฮะก็เดี๋ยวไปดูหุ้นเด่นหุ้นอะไรกันแล้วกันนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าในบรรทัดที่3เนี่ยทาง KGI เนี่ยมองว่า GDP ไทยปีหน้าเนี่ยเติบโต 4.5% นะครับชะลอลงเล็กน้อยจากปัจจุบันนี้ที่จากปีนี้ที่จะโตประมาณสัก 5.3% นะครับภาพรวมแล้วเนี่ยผมเรียนเลยว่า2ปีนี้เนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะครับสาเหตุที่ปีนี้เนี่ยมันโตได้ 5.3 เนี่ยเหตุผลหลักเลยเนี่ยคือว่าปีที่แล้วมันโตน้อยเพราะการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับปีที่แล้วเนี่ยมันโตน้อยกว่าปกติเพราะว่าปีที่แล้วเราเจอน้ำท่วมในไตรมาส 4ท่านดูสิฮะผมขออนุญาตเอาหัวลูกศรมาชี้ปีที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจไทยโต 0.1% นะครับคือมันเป็นแค่คณิตศาสตร์เท่านั้นเองถ้าท่านดูตรงเนี้ย ปีที่แล้วเนี่ยมันแค่4มูลค่าเศรษฐกิจมันแค่ประมาณสัก 4,600 ใช่ไหมครับ ปีนี้เนี่ยมันขึ้นมาเป็น 4,700 แล้วปีหน้ามันจะเป็น 4,900 คือจริงๆแล้วเนี่ยแล้ว step การขึ้นเนี่ยมันใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยมันลงไปต่ำไปหน่อยคือจากปีนี้มาปีนี้เนี่ยมันแทบจะไม่โตเลยเห็นไหมฮะ จริงๆทุกปีเนี่ยมันจะโตประมาณ200เศรษฐกิจไทยปรากฏว่าจากปี 2010 มาปี 2011 เนี่ยมันไม่โตเลยเพราะว่ามันโดนน้ำท่วมเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรคือปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยจริงๆแล้วไม่ได้ดีขนาด 5.3% โตจริงๆก็คือประมาณ 4% กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ
ถามนิดนึงที่รัฐบาลเขามีมาตรการอะไรภายในที่ก่อสร้างเยอะแยะไม่ช่วย ที่สร้างรถไฟอะไรอะไรพวกนั้น มันยังไม่เกิด
มันช่วยแต่ว่าผมตอบท่านอย่างนี้ดีกว่าคือ ผมมาทำงานที่นี่วันแรกเนี่ย ผมก็เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์มาสองข่าวนี้นะ10 ปีที่แล้วนะครับ 3G แล้วก็รถไฟฟ้า ผ่านไป10 ปีเนี่ย 3G ยังไม่จบเลย แล้วรถไฟฟ้าเนี่ย สร้างจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งจะสร้างมาได้2สาย ที่เป็นรถไฟฟ้าสายใหม่นะครับสายสีแดง กับสายสี ม่วงสายสีม่วงก็คือที่คนเขาโวยวายกันอยู่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า มีท่านนายมีบ้านอยู่แถวนั้นบ้างซึ่งมัน มลพิษทางเสียงทางฝุ่นมันเยอะจริงๆแถวไอเขาเรียกอะไรไม่ทราบแถวบางซื่อแถวเตาปูนแถวนั้นนะครับ ท่านลองนึกดูว่า10 ปีเนี่ย โฆษณาไว้ประมาณนี้ผมไม่ได้เกลียดรัฐบาลนะฮะหมายถึงว่า10 ปีเนี่ยโฆษณามาเนี่ย10 กว่าสายสร้างได้2สาย เพราะฉะนั้นมูลค่าที่มันช่วยเศรษฐกิจเนี่ยคือตอบท่านก็คือว่ามันมีบ้างแต่ว่ามันไม่ได้เยอะ เมืองไทยเนี่ยยังเน้นตลาดส่งออก ยังเน้นตลาดในประเทศนะครับเพราะฉะนั้น การที่รัฐบาลมีแนวโน้มลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย มันก็ดี มันก็ทำให้หุ้นหลายๆตัวอย่างที่หุ้นที่เราเชียร์มาเนี่ยพวกสเตคอนอะไรพวกนี้นะครับซีโนไทยเนี่ยมันก็ขึ้นเยอะแต่ว่าในระดับของเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ย มันไม่ได้มีผลมากขนาดนั้น นะครับ เพราะฉะนั้น โดยภาพรวมแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือภาพของแนวโน้มเศรษฐกิจนะครับทีนี้มาดูภาพของแนวโน้มกำไรนิดนึง อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ที่เราทำตารางนี้เนี่ยอาจจะดูฟอนต์มัน เพี้ยนๆนิดนึงอาจจะรบกวนให้ดูในสไลด์กระดาษอาจจะดีกว่านะครับ อันนี้เนี่ยเราทำ ประมาณการให้ดูว่าปี 2013 เนี่ยเราคาดว่ากำไรของหุ้นเนี่ยมันจะโตประมาณเท่าไหร่นะครับ ปีหน้าเนี่ยเราคาดว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะโตประมาณ 13% ด้วยกัน นะครับ ซึ่ง จะชะลอตัวลงจากปีนี้ที่ประมาณ 18% นะครับ สิ่งที่ผมทำตารางนี้มาให้ท่านดูเนี่ยเพราะว่าอะไร ปีนี้ท่าน รู้สึกเซ็งกับหุ้นพลังงานใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างใน ผมบอกท่านอย่างนี้แล้วกันอะไรที่เกิน3เดือนเนี่ย กำไรเป็นตัวทำเป็นตัว drive ราคาหุ้น อะไรที่ต่ำกว่า3เดือนเนี่ย ไม่ต้องดูกำไร ดูข่าวดูเทคนิค ดูอะไรได้
หมายความว่าไงอะไม่เข้าใจอะไรอะไร3 เดือน
ผมหมายความว่าถ้าท่านจะเล่นหุ้นระยะสั้นกว่า3เดือนท่านไม่ต้องดูกำไร เพราะว่าเวลาคุยกันมาเนี่ยคืออันนี้เข้าใจจริงๆไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูก คือเวลาจัดสัมมนามาเนี่ย ยิ่งช่วงนี้ยังไม่เท่าไหร่เพราะช่วงนี้หุ้นมันขึ้น ช่วงที่หุ้นลงเนี่ย จะมีเสียงบ่นเยอะมากว่า ไม่ต้องพูดหรอกกำไร คืออยากจะรู้แค่ว่าตัวไหนจะปรับขึ้นตัวไหนจะปรับลงนะครับซึ่งผมจะบอกว่า